และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงนะครับประเทศนิวเวแล้วนะครับ สำหรับคนที่มารอเปลี่ยนเครื่องและยังไม่ถึงเวลาเช็คอินที่ประเทศนิวซีแลนด์นี่นะฮะ ผมแนะนำให้ไปนั่งที่ล็อบบี้โรงแรมโนโวเทลนะฮะ ก็คือข้ามถนนไปถึงเลยนะฮะ แล้วเขามีร้านอาหารด้วย แล้วก็มี Wi-Fi แต่ Wi-Fi เขาให้เล่นแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าเราจะนั่งนานกว่านั้นต้องขอ password เขานะฮะ ก็เป็น option ที่ดีในการรอนะฮะ นะฮะ แต่ถ้ามีโรงแรมอยู่แล้วเช็คอินรอบดึกออกเช้าก็ได้เหมือนกัน ผมก็เดินมาถึงแล้วครับ เรียบร้อยฮะ นี่ประตู สิบหก นะครับ ยังไม่ถึงเวลาบอร์ด อีกประมาณ ห้า นาทีนะครับ สักครู่เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ หลังจากที่เครื่องบินบินมาประมาณ สามชั่วโมงครึ่งจากนิวซีแลนด์นะฮะ ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะ แล่นลงที่ประเทศนิวเอแล้วนะฮะ สะกดว่า N I U E นะฮะ นี่ครับ ชื่อประเทศก็ไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับประเทศนี้นะครับ เป็นประเทศเกาะเล็กๆนะครับ ที่อยู่ กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ อยู่ห่างจากประเทศนิวซีแลนด์มาประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ มาทางฝั่งของตะวันออกนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาเหนือๆหน่อยนึงนะครับ อ่า เขาอยู่ระหว่างประเทศแถบซามัว ทองก้านะฮะ อยู่ระหว่างประเทศเหล่านี้นะครับ ซึ่ง อ่า ประเทศนี้เนี่ยครับมี Free Association นะครับ มีความสัมพันธ์แบบอิสระนะครับ กับประเทศนิวซีแลนด์ แต่ไม่ใช่ลักษณะของ อาณานิคม หรือว่าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งอย่างนั้นนะครับ เขาเป็นประเทศนะฮะ อ่า ประเทศนี้มีพื้นที่แค่ สองร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ เล็กนิดเดียวนะฮะ ประชากรพันกว่าคน นี่นะครับ เขาอยู่ในภูมิภาคโพลินีเซียนะฮะ จริงๆก็คือ อ่า ไม่ไกลจากเกาะคุกเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเราบินมาก็เส้นนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เขาก็มีพื้นที่ทางทะเลค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะฮะ ลองชม นะฮะ ท้องฟ้าตอนนี้เครื่องบินกำลังจะแล่นลงแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงนะครับประเทศนิวเวแล้วนะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับ ชื่ออาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าเป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับ
Akakino, akakino, e rongo nei au i te reo
นี่ก็คือตรงเมืองของเขาเลยนะครับเมืองหลวงเลยนะฮะ นี่ครับสภาพก็จะประมาณนี้นะครับไม่ ไม่เจริญมากเพราะประเทศเขามีนิดเดียวนะฮะประชากรมีแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะซึ่งน้อยมากๆรายได้หลักของประเทศเขานะครับแน่นอนมาจากการท่องเที่ยวนี่นะครับรายได้หลัก การประมงมีบ้างนะครับ เกษตรกรรมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะที่เที่ยวเขาก็จะมี ปลาวาฬนะครับก็จะมาวาง ออกลูกนะฮะแถวๆนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วงฤดู July ถึง September เขาก็จะไปดูปลาวาฬกันที่นี่มีปลาโลมาอยู่รอบๆเกาะนะฮะพอเห็นได้ส่วนปลาฉลามต้องออกไปข้างนอกหน่อย นะฮะเขามีสกูบ้าไดฟ์นะครับดำน้ำด้วย สำหรับความสะดวกสบายนะฮะถ้าที่นี่ก็คือเขาจะมี flight แค่สองวันต่อสัปดาห์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเรามา เราก็ต้องพักอย่างน้อยประมาณ สามสี่ วันนะครับ แล้วก็ความลำบากอีกอย่างนึงก็คือหลายร้านเนี่ยเขาไม่รับบัตรเครดิตนะฮะเมื่อกี้ผมไปซื้อร้านแรกเขาไม่รับแต่บางร้านพอมาถามจริงเขาก็รับเหมือนกันนะฮะบางร้านก็รับแต่บัตรเดบิต แล้ว ถ้าใครจะมาเที่ยวเนี่ยให้เตรียมแลกเงิน นิวซีแลนด์ดอลลาร์มาเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขารับนิวซีแลนด์ดอลลาร์เท่านั้นนะครับเป็น เงินของเขานะฮะบัตรเครดิตบางร้านไม่รับ นะฮะอเมริกันดอลลาร์ อื่นๆเลยไม่รับเลย อ่าแล้วเขาก็จะไม่มีที่แลกเงินนะฮะและเขาก็ไม่มี เอ ที เอ็ม ให้เรากดเงินด้วย อ่าดังนั้นเมื่อกี้ผมก็เลยต้องไปที่ธนาคารแล้วก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ผมเนี่ยนะฮะไปให้เขาลองกดแล้วเขาก็เอาเงินสดออกมาให้นั่นเองดังนั้นเนี่ย ถ้าเราแลกมาเราก็ไม่เสียค่าชาร์จเมื่อกี้ผมน่าจะเสียไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่ยากที่สุดก็คือโทรศัพท์นะฮะ Data อินเทอร์เน็ตที่นี่แพงมากนะครับซื้อ Pocket Wi-Fi รวมค่าซิมด้วยเนี่ยนะฮะรวมค่าอินเทอร์เน็ตด้วย อ่าผมซื้อประมาณเจ็ดจิกนะครับก็ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ นี่นะฮะนี่ก็คือถ้าเราจะมาประเทศแบบนี้แล้วก็เตรียมตัวรับกับ ความลำบากนะครับที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าบางที เรานึกว่ามันจะง่ายๆในเรื่องการซื้อซิมเองก็ตามในเรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับ รอบเกาะนะครับก็มีระยะทางนะครับถ้าขับรอบเกาะเลยเนี่ยประมาณสองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะฮะก็ครบรอบเกาะละ นี่ก็เป็นคุกนะครับของประเทศเขามีแค่นี้นะฮะแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในคุกเลย นะครับแสดงว่าเขาก็ไม่มี อาชญากรรมเท่าไหร่นะฮะนะครับอันนี้ก็คือท่าเรือหลักของเขาเลยนะครับนี่นะ ทะเลสวยงามนะครับที่นี่นี่ก็จะมีคนมาส่งนะฮะมีเรือขนส่งสินค้านะครับมาทุก หนึ่งเดือนนะฮะบางทีก็มี cruise ship มาอย่างเมื่อเช้ามีมาแต่ว่าคลื่นไม่ค่อยดีนะฮะเขาก็เลยออกไปนะฮะ นี่นะครับประเทศเขาเล็กๆแบบนี้เองนะครับก็เป็นประเทศที่แปลกนะฮะ
Um, they do have.
Probably a teaspoon each.
And we can take it back to New Zealand, can't we?
Yes.
และตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่นะฮะโรงแรมที่พักของผมทั้งหมดเนี่ยก็ สามสี่ วันนะฮะชื่อว่าโรงแรมซีนิกนะฮะอ่านาทาวรีสอร์ทนี่นะฮะ นี่เลยครับนี่นะฮะประมาณนี้นะครับลองชมบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศชิลๆแล้วก็ slow life มากๆนะครับ เป็นโรงแรมที่ผมมองว่าถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย หรืออาจจะแบบน่าจะใหญ่ที่สุดในในเกาะนี้เลยนะฮะเข้ามาแล้วก็จะเจอนี่ครับ ประมาณนี้นะฮะล็อบบี้นะครับห้องผมจะไปทางนู้นนะครับ นี่นะฮะ ฝั่งนี้เองนะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะตรงนี้นะครับร้านอาหารเช้ากลางวันอยู่ที่นี่นะที่สำคัญคือมาดูระเบียงครับสวยมากๆครับ นี่ฮะนี่เป็นระเบียงของโรงแรมนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆนะครับหันหน้าไปเป็นวิวทะเล นะครับกว้างๆเลยเหมือนอยู่บนเนินเขา นี่นะครับ นะครับกว้างๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้มีสระว่ายน้ำ นะมีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนะครับ บรรยากาศเรียกว่าชิลแล้วก็เงียบสงบเมื่อกี้ผมถามเขาแล้วครับร้านอาหารปิดสองทุ่มกว่านะฮะบาร์ก็สองทุ่มกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามาดื่มก็หลังสองทุ่มกว่าไม่มีดื่มนะครับ นี่ฮะร้านอาหาร บรรยากาศดีครับถ้าเย็นกว่านี้อีกนิดนึงคงจะสวยนะครับผมจะมีเวลาอยู่ที่นี่แบบ slow life หลายวันเลยครับ นี่ฮะสวยมาก สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะมีครอบครัวเขาเล่นสระว่ายน้ำกันอยู่ นะครับแล้วมองไปด้านหลังครับ นี่ฮะวิวทะเลกว้างๆเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณอ่าสี่โมงเย็นแล้วนะครับ แต่แดดยังแรงอยู่เดี๋ยวเย็นๆคงจะดีกว่านี้ ทะเลที่นี่มันสวยนะฮะแต่ว่าคงไม่เหมาะกับการเล่นเพราะว่าคลื่นแรงมากเราสังเกตครับแล้วก็มีแต่โขดหินถ้าเล่นนี่ถลอกปอกเปิกแน่นอนอันตรายน้ำอาจจะพัดหลอกไปนะครับ เนี่ยนะได้ความสวยนะครับนั่งชมวิวอย่างนี้ได้ครับแต่ไม่เหมาะกับเล่นเพราะไม่ใช่หาดทรายนะฮะ นี่นะครับนี่ก็คือโรงแรมที่พักของผมนะครับที่นิวเวนะครับ สี่วันโอ้คลื่นแรงมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะครับนี่นะครับผมอยู่ที่อ่าตรง ระเบียงของโรงแรมนะฮะ ครับซึ่งเฉลียงตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับซึ่งเย็นนี้เป็นบาร์บีคิวนะครับดินเนอร์นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็มีแขกมานั่งพักทานอาหารอยู่นะครับผมสั่งอาหารไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มสวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวจะมีโชว์ด้วยนะครับมองไปฝั่งนี้ก็จะเห็น นี่นะฮะ ไกลๆนะครับเห็นอ่าชายทะเลนะครับ Thank you. ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมเดินทางมาเหนื่อยมากๆ และนอนพักผ่อนน้อยนะครับ หลายต่อนะฮะ ก็ทานอาหารเย็นเสร็จดูโชว์ก็นอนพักผ่อนเลยนะครับ และเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปดำน้ำครับ ดำสกูบ้าครับนี่นะฮะเตรียมชุดอุปกรณ์เรียบร้อยนะฮะเนี่ยนะฮะผมอยู่ที่ dive shop นะครับ ชื่อ Niue Dive Shop นะครับ อยู่ข้างๆโรงแรมผมเองครับ โรงแรมผมอยู่ถัดไปตรงนี้นิดเดียวติดกันนะฮะอ่าที่นี่เขาอุปกรณ์เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะฮะนี่ครับก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆละนะครับ อ่าที่นี่มี wetsuit เยอะเลยนะครับ แล้วก็ บี ซี ต่างๆนี่นะฮะอุปกรณ์แน่นมากๆนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะฮะ เราจะไปดำจุดที่เขาบอกปะการังสวยนะครับ แล้วก็มีสัตว์ทะเลต่างๆ สวยงาม แต่ที่นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นกับดวงนะฮะบางทีเราอาจจะเจอ manta ray อาจจะเจอฉลามบางชนิดนะครับ แล้วก็ สัตว์น้ำต่างๆที่สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่นี่นะครับ จุดดำน้ำที่นิวเวเนี่ยนะครับ มันจะสวย สู้ที่อื่นๆได้หรือเปล่าครับ และตอนนี้นะครับเนื่องด้วย คลื่นทะเลนะครับ ฝั่งนี้เยอะนะครับเขาก็เลยย้ายเราไปดำอีกที่หนึ่งซึ่งใกล้ๆโรงแรมนี่นะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีงูเยอะนะครับ งูเนี่ยเป็นงูที่อันตรายด้วยนะครับ มีพิษเขาบอกว่าสิบเท่าของ งูเห่าอะไรบ้านเราเลย แต่ว่างูที่นี่เนี่ยไม่ aggressive ไม่เคยกัดคนมาก่อน ดังนั้นเนี่ย บางทีเขาบอกว่าถ้าเอามือวางแบบนี้นะฮะ มันจะขึ้นมาบนมือเราด้วยนะฮะแต่มันไม่กัดนะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องระวังไว้นั่นเองนะครับ ถ้าโชคดีได้เห็นก็อาจจะถ่ายรูปไว้นั่นเองครับ ตอนนี้ฝั่งนี้เขาบอกว่าคลื่นมันแรงเกินนะฮะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าเราต้องเอาเรือ ที่ dive shop คลื่นมันแรงกว่าเมื่อวานเขาบอกเมื่อวานคลื่นดีกว่านี้ครับ ท้องทะเลเรียบ แต่วันนี้คลื่นค่อนข้างจะแรง
It's quite rough, yeah. Yeah, definitely.
และตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ Snake Lake นะครับ นี่นะฮะเขาบอก lake แห่งนี้นี่นะครับ
Uh, the, as in
มีงูนะครับ
the uh, white belt?
เดี๋ยวลองไปดูนะครับ
Um,
แต่ว่างูไม่ไม่มีอันตรายเขาบอกมันไม่เคยกัดมาก่อนนะครับ Snake Lake ครับถึงแล้วเนี่ยคลื่นลมแบบนี้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็น้ำทะเลค่อนข้างจะเรียบครับใช้ได้ครับ และตอนนี้นะครับก็เกือบจะเที่ยงนะครับ ผมก็กลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาชิลในสระว่ายน้ำนะครับเนี่ยฮะแดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะผมอยู่ที่โรงแรมนะฮะที่ชื่อว่าซีนิกมาทไวรีสอร์ทนะครับชื่ออาจจะเรียกผิดนะครับ แต่เป็นเรียกว่าเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่ค่อนข้างใหญ่มากบนเกาะนี้เลยก็ว่าได้เพราะที่ผ่านมามีแต่เล็กๆนะฮะแล้วก็โรงแรมนี้ก็สวยฮะบรรยากาศดีนะฮะอยู่ติดทะเลเราจะได้ยินเสียงคลื่นมาเป็นระยะระยะอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะสำหรับเมื่อเช้านะครับก็ประทับใจมากๆนะครับก็คือผมได้ไปดำน้ำเลยนะครับสกูบาไดฟ์คือทีแรกเนี่ยตัดสินใจว่าจะลงดีหรือไม่ลงดีเพราะหูค่อนข้างจะอื้อนะครับกลัวลงไปแล้วเคลียร์ไม่ได้ปรากฏว่าก็ลงไปก็เคลียร์ได้เคลียร์หูได้ดีนะครับและที่ประทับใจกว่านั้นก็คือ ได้ไปเจอนะฮะงูนะฮะจำนวนมากเลยนะครับคือเขาบอกว่าที่ผมไปเนี่ยเรียกว่า snake lake นะครับ snake lake ก็คือเป็นที่อาศัยของงูเยอะแยะผมก็ไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าไม่ได้ลงนี่คือเสียดายแน่ๆเลยนะครับ อพอผมลงไปปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เห็นเต่าเห็นงูเห็นปลาแล้วก็ปลาปะการังสวยๆแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เหมือนกับเป็นกองก้อนหิน แล้วก็มีปลากับงูเนี่ยชุมอยู่เต็มมากเลยนะฮะว่ายวนไปวนมาเนี่ย ลักษณะของมันก็คือว่างูเนี่ยมันจะเข้าไปในก้อนหินเพื่อไปล่าปลาแล้วปลาเล็กๆก็ออกมาปลาใหญ่ก็จะกินแบบนี้นะฮะมันก็เลยชุมนุมอยู่เป็นก้อนผมก็เลยว่ายเข้าไปตรงบริเวณนั้นแล้วก็ให้เขาถ่ายคลิปนะฮะซึ่งได้คลิปสวยๆมากๆเร่งได้คลิปสวยๆกับเต่าด้วยนะฮะและไม่เคยว่ายกับงูที่ไหนเยอะขนาดนี้มาก่อนปกติเราเจองูที่อื่นเนี่ยเราก็ว่ายอยู่ไกลๆแล้วกลัวมันแต่ที่นี่เขาบอกว่างูเนี่ยมันไม่กัดคน แต่มันก็อันตรายเพราะมันมีพิษมากกว่างูจงอางถึงสิบเท่านะฮะแต่ว่าเอ่อมันก็ว่ายวนไม่ทำอะไรนะฮะเอ่อเขาบอกว่าถ้าเราทำมือแบบนี้มันสามารถว่ายมาบนมือเราได้เลยนะฮะน่ากลัวมากๆคือตื่นเต้นสุดๆนะครับลืมทุกอย่างไปเลยหลังจากที่ไปลงเนี่ยรู้สึกเอ่อดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในการมาดำน้ำที่นิวเวนะครับไม่คิดว่าจะได้มาดำในที่ที่ดีแบบนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นไม่กี่ที่ในโลกที่ทำให้ เราได้สามารถดำน้ำกับงูเยอะแยะขนาดนี้นะครับจน dive shop เนี่ย เขายังบอกว่า เขาก็ไม่เคยเจองูเยอะพร้อมๆกันขนาดนี้มาก่อนนะฮะเขาต้องขอรูปจาก GoPro ของผมไปด้วยเลยนะครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับได้รูปสวยๆนะครับตามที่โชว์ไปแล้วนะครับก็เป็น ประสบการณ์ที่เยี่ยมมากๆตอนนี้ขอเวลาพักผ่อนเดี๋ยวว่ายน้ำสักพักหนึ่งทานอาหารกลางวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็มีทัวร์ไปดูหมู่บ้านครับ ว่ายน้ำกันครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube หมอสองด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและโปรดติดตามคลิปใหม่สนุกๆทุกวันอังคารและวันศุกร์ขอบคุณมากครับ